อ่ะข้อที่สิบแปดข้อสอบสมาคมมัธยมต้น เอ่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขาบอกว่า A เป็นจำนวนนับสามหลักก็คือ A B C นะแล้วก็เป็นจำนวนคู่แสดงว่า C จะเป็นเลขศูนย์ สอง สี่ หก แปดถูกไหม ดังนั้นตัวนี้เราก็จะมีเลขนี้อยู่ในหัวเลยหนึ่งร้อย A สิบ B แล้วก็หนึ่ง C ถูกไหม โดยที่ C เป็นได้ห้าตัวศูนย์ สอง สี่ หกแล้วก็แปด อ่าตอนนี้ share screen ไม่มีปัญหาไปต่อ ต่อมา B เป็นจำนวนนับสามหลักเช่นเดียวกัน แล้ว ที่ได้จากการสลับเลขโดดหลักร้อยกับหลักสิบของตัว A เพราะฉะนั้น B ในที่นี้ก็จะกลายเป็น B A C ก็คือหลักร้อยกับหลักสิบสลับที่กัน แล้วเราก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อย B สิบ A แล้วก็หนึ่ง C ต่อมา C เป็นจำนวนนับสามหลักเหมือนเดิม แล้วที่เกิดจากการสลับเลขโดด หลักสิบกับหลักหน่วยของ A เพราะฉะนั้น C ก็จะเป็น A C B แล้วเราก็จะได้ A อยู่ที่หลักร้อย สิบ C แล้วก็หนึ่ง B ถ้า A B มีค่าต่างกันอยู่สองร้อยเจ็ดสิบ และ A กับ C มีต่างกันอยู่สามสิบหก จากข้อความตรงนี้ที่เรามีเนี่ย มันบังคับว่าตัวนี้เป็นหลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย นั่นหมายความว่าข้อความที่เขาไม่ได้พูดแต่มีความหมายก็คือ A กับ B ห้ามเป็นศูนย์ ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นหลักสิบไม่มีหลักร้อยเกิดขึ้น แล้วเสร็จแล้วเขาพูดคำว่าต่างกันอยู่ ต่างกันอยู่หมายความว่า A อาจจะมากกว่า B หรือ B อาจจะมากกว่า A ใช่ป่ะอันนี้ก็เหมือนกันแสดงว่าตัวนี้มีสองกรณีตัวนี้ก็มีอีกสองกรณีจริงป่ะ ดังนั้น หัวข้อที่หนึ่งที่เราจะทำก็คือ A ลบกับ B มันจะต้องได้เท่ากับ ถ้าเรา A ลบกับ B เอาตัวนี้ตั้ง ลบกับตัวนี้ C จะหายไป แล้วเราจะได้เท่ากับ เก้าสิบ A ลบ B ก็เพราะว่าตัวนี้หนึ่งร้อย ลบกับสิบ ก็จะได้เก้าสิบ A แล้วก็ตัวนี้ สิบ B ไปลบกับ หนึ่งร้อย B ก็จะได้ลบ เก้าสิบ B เร็วไปบอกได้นะ เพราะว่าผมจะพยายามให้เราเขียนให้ กระชับที่สุดเขาเรียกว่า concise เพื่อที่จะได้ตรวจคำตอบได้ได้เร็ว แล้วตัวเลขนี้มันจะเท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าเราเอาสิบหารตลอด เราก็จะได้เป็น เก้าหารกับยี่สิบเจ็ดก็เหลือสาม เราจะได้ A ลบ B เท่ากับสาม อีกเคสหนึ่งคือเคส B มากกว่า A เราก็จะได้เหมือนกัน เราก็จะได้เป็น B ลบ A แล้วเราก็จะได้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบเหมือนเดิม เสร็จแล้วตัวนี้เราก็จะได้เป็น B ลบ A เท่ากับสาม ส่วนอีกตัวหนึ่งคือข้อความนี้ A กับ C ลบกันได้สามสิบหก ดังนั้นเราก็จะได้เป็น A ลบกับ C อ่าเรามาดู A คือตัวนี้ ลบกับ C คือตัวนี้ แสดงว่า A กับ หนึ่งร้อย A กับ หนึ่งร้อย A หายไป เราก็จะเหลือ สิบ B กับ หนึ่ง B เหลือ เก้า B อีกอันหนึ่งคือลบเอ่อคือ หนึ่ง C ลบกับ สิบ C ก็คือลบ เก้า C ดังนั้นเราดึงตัวร่วมเลยจะได้เป็น เก้า B ลบ สี่ แล้วเท่ากับ สามสิบหก สิ่งที่เรามีในมือในที่นี้ก็คือ B ลบ C เท่ากับ สี่ อีกอันหนึ่งคือ C ลบ A เราก็จะได้เหมือนเดิม เป็น C ลบ B แล้วเราก็จะได้เป็นเลข สามสิบหก ดังนั้นมันก็จะได้เป็น C ลบ B ก็คือเลข สี่ ทีนี้ มันมีทั้งหมดกี่กรณีคือ C เป็นได้ทั้งหมดห้าตัวคือ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ผมก็แยกกรณี เคสที่หนึ่ง C คือศูนย์ ดังนั้น C คือศูนย์ C คือศูนย์ B จะได้เลขสี่ และ B จะได้เป็นลบสี่ แสดงว่า ถ้า C เป็นศูนย์เนี่ย B เป็นลบไม่ได้ ดังนั้น B ได้ตัวเดียวก็คือ B เป็นเลข สี่ พอ B เป็นเลขสี่เราเอาสี่มาแทนตรงนี้ เราจะรู้ได้เลยทันทีว่า A คือเลขเจ็ดกับ A คือเลขหนึ่งใช่ปะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะไปเป็น A คือเลขเจ็ดแล้วก็ A เป็นเลขหนึ่ง คู่ตัวเลขชุดนี้ก็คือ A B C ก็คือหนึ่งสี่ศูนย์ กับเจ็ดสี่ศูนย์ สองคำตอบอยู่ในกลุ่มนี้ ต่อมา อ่าลืมทำให้เราดูแล้วมีจำนวนนับ A ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขข้างต้นทั้งหมดกี่ตัว เรานับเพิ่งได้สองถูกปะเดี๋ยวเราต้องเอาเคสที่สองมา เคสที่ต่อที่สองคือ C เป็นเลขสอง ดังนั้นถ้าเรา C เป็นเลขสองเอาวางไว้ เราจะได้ B เป็นเลขหก ตัวนี้ไม่ได้ดังนั้นได้ B เป็นเป็นเลขหกเลขเดียว เสร็จแล้วเราก็ แยกฉีกเป็น A ได้อะไรบ้าง เราจะเห็นว่า B เป็นเลขหกอ่า B เป็นเลขหก A ในที่นี้ก็จะเป็นเลขเก้า แล้ว A ในที่นี้ก็คือเลขสาม หกลบสามได้สาม ดังนั้นตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข เก้าแล้วตัวนี้เป็นเลขสาม ดังนั้นคำตอบที่เราได้คือสามหกสอง แล้วก็เก้าหกสองสี่คำตอบละ ต่อไปเคสที่สาม เคสที่สามคือ C เป็นสี่ แล้วเราก็จะได้ B เป็นอะไรได้บ้างอ่า C เป็นสี่ B เป็นแปดกับ B เป็นศูนย์ ดังนั้น B เป็นศูนย์ แล้วก็ B เป็น แปด แต่เมื่อกี้นี้เราพบว่า เป็นเลขสามหลักนี่คือ keyword B มันอยู่ที่หลักร้อยดังนั้น B ไม่ไม่ให้มันเป็นศูนย์ ดังนั้นไอ้ข้อความอย่างเงี้ยมีความหมาย ไม่งั้นเราก็จะได้คำตอบผิดตัวนี้ไปต่อไม่ได้ พอ B เป็นแปด เราก็เอาไปแทนค่าในสองตัวนี้ที่เรามี B เป็นแปดตัวนี้จะกลายเป็นสิบเอ็ดก็ไม่ใช่คำตอบ B เป็นแปด A จะกลายเป็นเลขห้าเพราะลบกันได้ สาม เราก็จะได้ A คือเลขห้า จากกลุ่มนี้เราได้คำตอบเดียวคือ ห้าแปดสี่ ต่อมาเคสที่สี่ C เป็นเลขหก C เป็นเลขหกเราเอาหกมาวางตรงนี้อ่าหกมาวางตรงนี้ สิบลบหกได้สี่แต่มันต้องเป็น single digit ดังนั้น B เป็นสิบไม่ได้ หกลบสอง B จึงกลายเป็นเลขสองได้ตัวเดียว แล้วเราก็สองไปวางตรงนี้ B เป็นสอง สอง ดังนั้นสองลบ A ตัวนี้ไม่ได้ห้า A จะกลายเป็นเลขห้ามีคำตอบเดียว แล้วกลุ่มนี้เราก็จะได้คำตอบเป็นห้าสองหก เคสสุดท้ายคือ B เป็นเลขแปด เออไม่ใช่ B C เป็นเลขแปด แล้วเราก็จะได้อะไรมั่ง C เป็นเลขแปดเอาแปดมาวางนี่ ดังนั้นตัวเลขนี้ต้องเป็นสิบสอง สิบสองเป็นคำตอบไม่ได้ C เป็นเลขแปด B จะกลายเป็นเลขสี่ แล้วเราก็จะได้ A B เป็นเลขสี่ สี่ ตัวนี้ A เป็นเลขเจ็ดแล้วก็ A เป็นเลขหนึ่งถึงจะได้สาม ดังนั้น A ได้สองตัวคือหนึ่ง แล้วก็ สาม เออหนึ่งแล้วก็เจ็ด เพื่อได้สาม ดังนั้นคำตอบของตรงนี้ก็คือหนึ่ง สี่ แปด แล้วก็เจ็ด สี่ แปด รวม ตรงนี้สองตัวสองตัวหนึ่งหนึ่งแล้วก็สอง สองบวกสอง แล้วก็บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยหนึ่งแล้วก็บวกด้วยสองก็จะได้ทั้งหมด แปดตัว และนี่ก็เป็นคำตอบ